เจ้าหนู เจ้ามาจากโครยองั้นหรือสสำเนียงโครยอ ท่านก็มาจากโครยอเหมือนกันหรอ กะแกไอ้บ้าเอ่ย แกคิดว่าแกเป็นใครกันฮะ ถึงได้กล้ามาขวางทางของข้า หน่อยแน่ อย่าอยู่เลยไปตายซะ ฮะ เฮ้อ เด็กคนนี้ไปทำอะไรให้พวกเจ้ากัน ถึงได้กล้าทำร้ายแม้กระทั่งเด็ก อ๊ะ อ๊ะ กลุ่มอิสระ เป็นกลุ่มที่ไม่ขึ้นตรงกับใครคงจะเป็นเรื่องโกหกสินะ น่าละอายเหลือเกิน ที่ทำให้คนภายนอกเช่นเจ้ากล้าเข้ามาวิจารณ์กลุ่มอิสระได้ขนาดนี้ เจ้าเด็กนั่น มันกล้าหาญมากนักทั้งที่เจ้าพวกนั้นเตือนไปหลายต่อหลายครั้ง แต่เขาก็ยังกล้าบุกเข้ามาในเขตของพวกนั้นตัวคนเดียว ชื่อของข้าคือ ฮงกาเป็นผู้หยั่งรู้ที่อาศัยอยู่ด้านหลังของละแวกนี้ แล้วเจ้าล่ะ เป็นใคร เดซาอยู่จากโครยอ ผู้หยั่งรู้ นี่เจ้าหนุ่ม เจ้าจะปล่อยไอ้สารเลวพวกนั้นไปจริงๆงั้นหรือ พวกมันเป็นพวกนอกรีตไม่ต้องสงสัยเลยแต่ เจ้าก็แค่ทำให้พวกมันได้รับบทเรียนเสียหน่อยก็น่าจะไม่เป็นไรเล่า นั่นเป็นคำแนะนำ งั้นก็ได้ เพื่อความเท่าเทียมกัน นี่ตาแก่ อะ ไม่คิดว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหรอกหรอ อะ ฮูฮู ไม่ผิดไม่ผิด แต่ที่ข้าหมายถึงคือเจ้าไม่ควรชักช้ากับพวกนอกรีตเหล่านี้ เจ้าหนูคนนั้นก็จะไม่เป็นอะไรแล้วด้วย แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือ ช่างเป็นตาแก่ที่เจ้าเล่ห์เหลือเกินนะ เฮ้อ ใช่แล้วใช่แล้วข้ารู้ว่ายังไงเจ้าก็จะต้องฟังข้า ขอบใจขอบใจเจ้าหนุ่ม เจ้าชื่ออะไร เอ โอซังวู เจ้าบอกว่าแม่ของเจ้ากำลังป่วย กลับไปดูนางกันเถอะ ขอรับ ตาตาแก่ไม่แหกตาดูหรอกหรือว่าไอ้บ้านั่นมันขัดขวาง เจ้ายังกล้าปล่อยมันไปง่ายๆอีก ฮึ แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าผู้นี้กำลังช่วยชีวิตแกไว้ ไอ้เวน ถ้าข้าไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยป่านนี้พวกเจ้าคงจะ ไม่สิ กลุ่มอิสระในเขตเมืองเสิงหยางอาจจะตกอยู่ในอันตรายครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ดูสิ ว่าเจ้าหนุ่มนั่นสามารถฆ่าเขาได้ภายในพริบตาเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเจ้านั่นก็ยังปล่อยให้พวกเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อ เจ้าไม่เห็นมือของเจ้าหนุ่มนั่นหรือ มือที่เรียวยาวและขาวนวลอย่างกับหยก มันเหมือนกับมือของหญิงสาวที่ไม่เคยเผชิญกับความลำบาก ช่วงเวลาที่ข้าได้เห็นมือที่สวยงามเช่นนั้น มันทำให้ข้านึกถึงมือของปีศาจ เหมือนกับวันนั้น เมื่อสิบปีก่อน มีชายชราคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารูปปั้นมังกรสำริดดำโดยเอามือไขว้หลัง บรรยากาศรอบตัวเขานั้นช่างเงียบสงบ มันกลายเป็นความประทับใจแรกที่ข้ามีต่อเขา ข้าไม่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน เขายืนนิ่งสงบอยู่อย่างนั้นข้าไม่รู้ด้วยว่าเขามาที่นี่เมื่อไหร่และจากไปเมื่อไหร่ แต่ข้ารู้แค่ว่าเขาเป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นก็มีมือที่เรียวยาวดั่งหยกเช่นกัน ทันทีที่เขาสัมผัสรูปปั้น ข้าได้เห็นบางสิ่งที่ไม่มีวันลืม ด้วยฝ่ามือเดียว รูปปั้นมังกรสำริดดำก็ขยับได้ราวกับว่ามันมีชีวิต มันบิดเบี้ยวราวกับกำลังเจ็บปวด ถ้าศิลปะการต่อสู้ของบุคคลนั้นถูกสืบทอดต่อคนรุ่นหลังๆก็ แค่นึกถึงว่าต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้แบบนั้น หัวใจของข้าแทบจะหยุดเต้น หลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไป เหลือไว้เพียงรูปปั้นมังกรสำริดดำที่บิดผิดรูป ในตอนนั้นหัวใจของข้ายังคงเต้นดังไม่หยุด ผ่านไปสิบปี ข้าก็ยังไม่ลืมถ้อยคำที่ชายคนนั้น ได้กล่าวไว้ ผู้สืบทอดของข้ากำลังจะมาท่านอาจารย์ทำไมเราไม่ดื่มกันสักหน่อยก่อนจะกลับตระกูลมยองละขอรับ ทุกคนดูเหนื่อยล้าจากการทำภารกิจคุ้มกัน ไร้สาระ นี่เจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าตอนนี้เรากำลังทำสงครามกับหมู่บ้านแดระยอกอยู่ ข้าไม่คิดว่าคนของหมู่บ้านแดระยอกจะบ้าพอที่จะโจมตีเราในเขตเสิงหยาง เพราะงั้นอย่าชะล่าใจนักเลย ไม่งั้น ตระกูลมยองเนี่ยไม่เห็นใจคนที่เหนื่อยล้าบ้างเลย ผ่อนคลายนิดหน่อยก็ไม่ได้หรือ เจ้าน่าจะดื่มสักจอกก่อนเดินทางไปโลกใต้พิภพนะ กี กีมูสูทะทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ จะเจ้ากล้าก่อสงครามกับตระกูลมยองอย่างนั้นเหรอ เขา เขาหมดสติไปแล้ว ซูซันโจ ตัดแขนขาของตระกูลมยองก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นค่อยตัดหัวของพวกมันเป็นอย่างที่ท่านพ่อได้พูดไว้ ตอนนี้พวกนอกรีตจากหมู่บ้านแดระยอกพยายามขัดขวางพวกเรา สถานการณ์เป็นอย่างไร ตอนนี้ข้ายังเดาทางไม่ถูกเลยขอรับ เพราะในเสิงหยางมีการปะทะกันอยู่หลายที่ ฉลาดเลยทีเดียว พวกมันพยายามลดกำลังคนของตระกูลมยองที่อยู่ในเขตการปกครองของเรา พี่ใหญ่ จีอา สายลมเหนือแห่งคุณธรรมของกองกำลังราชสีห์ปรากฏตัวแล้ว สายลมเหนือแห่งคุณธรรม ชอนมูริน จากกองกำลังราชสีห์แน่ใจใช่ไหมว่าเป็นเจ้านั่น ข้าแน่ใจ ดูเหมือนกองกำลังราชสีห์จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เราต้องรีบแล้ว ชอนมูริน เจ้าหมอนั่นต้องมาที่หมู่บ้านแดระยอกแน่นอนแถมยังมีอำนาจในการบัญชากองกำลังในมืออีก คงเป็นเช่นเจ้าว่า ถ้าหากเราเริ่มโจมตีเขาก่อนที่จะรู้เป้าหมายมันอาจจะก่อให้เกิดสงครามระหว่างเรากับกองกำลังราชสีห์ได้ ลำดับแรกเราต้องรู้เป้าหมายการมาของเจ้านั่นก่อน ข้าเดาว่าพวกเขาอาจจะมาพบใครสักคนเป็นการส่วนตัว เจ้าไปที่ถ้ำพกระยองดงของตระกูล บอกท่านพ่อให้เตรียมตัวให้พร้อม คืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายในการทำสงครามก็ได้ อืม มันเป็นงานที่ยากทีเดียว เส้นเลือดของนางได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง พลังงานและเลือดของนางก็ยุ่งเหยิงไปหมด ท่านแม่ ที่เจ้าว่ายากนั้นคือสิ่งใด ยากเพราะทักษะของเจ้า หรือยากเพราะเงินทอง เออ คือข้ามั่นใจว่าข้าเป็นหมอที่ดีที่สุดในเสิงหยางไม่มีทางที่ข้าจะรักษานางไม่ได้ แต่แต่ข้าแค่ต้องการสมป่า และยาหายากบางตัว อ๋อคงเป็นเพราะเรื่องเงินสินะ รักษานาง ไม่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ หรือว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน เจ้าต้องรักษานางให้หาย นะแน่นอนขอรับ เชื่อมือข้าได้เลย เอาชื่อเสียงของข้าเป็นประกันว่าข้าจะรักษานางให้หายอย่างแน่นอน วันนี้ข้าต้องรีบกลับไปปรุงยาแล้วพรุ่งนี้ข้าจะมาใหม่ ฮ่าฮ่ายอ อึก ข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านเหลือเกินขอรับ เจ้าบอกข้าว่าชื่อโอซังวูไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าเป็นคนโครยอละก็ เจ้าไม่ควรแสดงความอ่อนแอของเจ้าให้ใครเห็นหรอกนะ ทั้งตอนนี้ และตลอดไปตระกูลมะยอง มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องแต่กับพุ่งตรงไปยังตระกูลมะยอง เรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนนั้นก็ได้ ตอนที่ราชทูตของราชวงศ์หยวนพาตัวพี่มูอีไป แล้วเหตุการณ์ของลูกสาวท่านอาจารย์ล่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของซังวูอีก ซังวู เกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเจ้า ท่านแม่ของข้าประสบอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิดหลังจากออกตามหาท่านพ่อเพราะท่านพ่อได้หายตัวไป ท่านพ่อของข้าได้ทำการค้าระหว่างโครยอกับแคว้นอื่นๆ อยู่มาวันหนึ่งบางคนที่ทำการค้ากับท่านพ่อก็ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน สุดท้าย คนที่มาจากโครยอที่ทำงานร่วมกับท่านพ่อก็หายตัวไปเช่นกัน หลังจากนั้น ท่านพ่อของข้าก็ขอเข้าพบตระกูลมยองเพื่อจัดการเรื่องการค้นหาตัวของพวกเขาแต่พวกเขากลับปฏิเสธ ในเย็นวันนั้นท่านพ่อของข้าก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีข่าวหรือว่าพวกเขาถูกตระกูลมยองจับไปขังไว้ในถ้ำของตระกูล แสดงว่ามีคนของโครยอถูกจับตัวไปขังไว้ที่นั่นสินะ ถ้ำของตระกูล อย่างนั้นเหรอ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่นะ ตาแก่ ฮิฮิ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าเข้ามาทั้งที่ตัวเจ้ายังไม่กระดิก เจ้าไม่รู้หรือ ว่าเจ้าเป็นตาแก่ที่ตัวเหม็นที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมา ฮ่าฮ่าฮ่า สงสัยกลิ่นขอทานมันคงจะแรงละมั้ง นี่เจ้าไม่คิดจะเอ่ยชมข้าบ้างหรือ เอาเถอะ เจ้ากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ ข้ารู้ว่าเจ้าได้ยินบทสนทนาของข้ากับซังวูบนหลังคานั่น การหายตัวไปของชาวโครยอ